โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวเราต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใน เมื่อสักครู่นะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการหา อาร์ เอ max กับ อาร์ บี max มาแล้วนะครับ รวมทั้งการเขียน shear force diagram กับ bending moment diagram นะครับ เมื่อโหลด สิบ ตันจะทำตรงกลาง ครับ แล้วก็ได้หาว่าล้อจะอยู่ตรงไหนนะที่ทำให้ วี ซี นะมัน maximum กับ เอ็ม ดี มัน maximum ไปแล้ว ทีนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ deflection นะกับมุมลาดเอียงนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์โดยใช้วิธีของ conjugate beam เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ สะดวกนะครับ ก็คือ หลักการก็คือเราจะหามุมลาดเอียงที่จุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ของคานจริงเนี่ยมันก็คือแรงเฉือนที่เกิดขึ้นที่จุดนั้นของคานเสมือน หรือเราจะหาระยะการโก่งตัวหรือ deflection หรือเดลต้าที่จุดไหนในคานจริง มันก็คือโมเมนต์ดัดที่จุดนั้นในคาน เสมือนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เอาโหลดอะไรครับโหลด M over อี ไอ diagram นะครับ ไปกระทำต่อ คานเสมือนนะครับ เราก็จะแล้วทำการหา แรงเฉือนกับหา โมเมนต์ดัดที่จุดนั้นนะครับ เราก็จะทราบเซตากับทราบ เดลต้าที่จุดนั้นนะครับหลักการก็มีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้หา deflection และ slope angle คือมุมลาดเอียงที่จุด C นะครับ เมื่อโหลด ยี่สิบ ตัน อย่างสมมติว่าโหลด ยี่สิบ ตันกระทำตรงจุด C พอดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาระยะการโก่งตัวกับมุมลาดเอียงเนี่ย มันจะต้องเป็นเคสใดเคสหนึ่ง นั่นก็คือโหลดจะต้องอยู่นิ่งกับที่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้น นะครับหา reaction ใหม่นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเขียน bending moment diagram ออกมาก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอา M ไปหารด้วย อี ไอ แล้วก็ไปกระทำต่อ คานเสมือน ซึ่งคานเสมือน กรณีที่มันเป็น support เป็น hinge กับเป็น roller เนี่ย มันก็มันก็เหมือนกับคานจริงเลยครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นหา reaction เลยนะครับ ผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาใหม่ คานนะครับ คานนี้ยาว สิบ เมตร เพราะฉะนั้นตัวนี้จุด A uniform มา uniform load นะเท่ากับ ห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอะไรครับ แล้วก็จะมีโหลด ยี่สิบ ใช่ไหมครับ กระทำตรงกลางนะครับ โหลด ยี่สิบ กระทำตรงจุด C คือกระทำตรงกลาง แล้วก็มีโหลด เพราะฉะนั้นเมื่อโหลด ยี่สิบ กระทำตรงกลาง โหลด สิบ ก็จะกระทำที่ A พอดี เพราะว่ามันห่างกันเท่ากับ ห้า เมตรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เท่ากับ ห้า เมตร จุดตรงนี้เท่ากับ ห้า ระยะตรงนี้ก็เท่ากับ ห้า เหมือนกัน เพราะว่าคานมันยาว สิบ นะ นี่คือจุด C ครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการหา โหลดตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบ ตันใช่ไหมครับ นะส่วนโหลดตรงนี้ก็คือ สิบ ตัน ครับ สิบ ตัน แล้วก็เริ่มต้นหาอะไรครับ หา Reaction เห็นไหม reaction ที่ A นะสมมุติให้เป็น เอ วาย ก็ได้นะครับ เอ วาย ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สมมุติให้เป็น บี วาย นะ มันก็ใช้สมการสมดุลนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแค่ตัวโหลด uniform load ให้เป็นอะไรครับ ให้มันเป็น point load ซะนะครับ ก็เอา ห้า คูณด้วยความยาวของคานก็คือ ห้าสิบ นะเอ่อ ห้าคูณด้วยสิบนะครับก็คือ ห้าสิบ นะครับ เพื่อเปลี่ยนมาเป็น point load นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใช้สมการสมดุลในการหา reaction นะ sigma m อาจจะเป็นรอบจุดไหนก็ได้นะสมมติรอบจุด A ก็แล้วกันครับ รอบจุด A นะครับเท่ากับศูนย์นะ สมมุติให้โมเมนต์ทวนหรือตามก็ได้นะอย่างสมมติผมให้ทวนก็แล้วกันนะครับ เป็นบวก นะเพราะเราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้อ่า บี วาย ใช่ไหมครับ บี วาย คูณกับ สิบนะครับ บี วาย คูณกับ สิบ แล้วก็มี ห้าสิบ คูณกับอะไรครับ คูณกับห้านะครับ มี โหลด ยี่สิบ ตันคูณกับห้าเหมือนกัน ยี่สิบ ตันก็คูณกับห้า ยี่สิบ ตันก็คูณกับห้านะครับ หมดแล้วก็จับเท่ากับศูนย์ครับ ส่วนโหลด สิบ ตันไม่ได้คูณเพราะว่ามันผ่านที่จุด A พอดี เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า เราให้หมุนทวนเป็นบวกนะครับ บี วาย หมุนทวนหมุนตามหมุนทวนก็เป็นบวก ห้าสิบ กับ ยี่สิบ หมุนตามตรงนี้ก็เป็นลบนะครับ ก็ใส่ลบเข้าไป ใส่ลบเข้าไป เราก็ได้ บี วาย มาเท่ากับเท่าไหร่ บี วาย เท่ากับ ตอนนี้ย้ายไป สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย สามร้อยห้าสิบ ได้ สามสิบห้า นะครับ หาร สิบ ก็เป็น สามสิบห้า ได้ บี วาย เท่ากับ สามสิบห้า ตันนะครับ สามสิบห้า ตัน เป็นบวกแสดงว่าทิศทางที่เราสมมติให้มันขึ้นมันถูกต้องแล้วนะครับ บี วาย ก็จะได้บวก เสร็จแล้ว เอ วาย แล้วก็ใช้ ซิกมา เอฟ วาย นะครับ ซึ่งเราก็รวมดูคร่าวๆเราเห็นว่าแรงลงก็คือมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ก็คือ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ แล้วก็บวก สิบ นะ เมื่อ บี วาย รับไป สามสิบห้า เพราะฉะนั้น เอ วาย ก็น่าจะเหลืออะไรครับ ก็ แปดสิบ ลบออกนะ ซึ่งก็คือเหลือ สี่สิบห้า ตันเองครับ ครับ หรือเราจะใช้ ซิกมา เอฟ วาย ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น สี่สิบห้า ตัน ทิศทางขึ้น เหมือนกัน จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ reaction ที่ A และ B แล้วนะครับ เราก็ไปเขียนแผนภาพ shear force diagram กับ bending moment diagram นะครับ ผมเปิดขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันมาเซฟครับ แล้วก็เขียนมันขึ้นมานะครับ ก็เอาโหลดที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้ไปใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าตอนนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า นะโหลดเมื่อสักครู่เท่ากับ สี่สิบห้า โหลดที่ บี วาย ก็คือ สามสิบห้า ใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็มียูนิฟอร์มนะ แล้วก็มีตัวโหลด ยี่สิบ ตันนะครับมาทำตรงกลาง ยี่สิบ ตัน ตรงนี้เท่ากับห้านะครับ แล้วก็มีโหลด สิบ ตันกระทำตรงนี้ โหลด สิบ ตันกระทำตรงนี้นะครับ ระยะ คานก็คือ สิบ เมตรครับ แล้วครึ่งหนึ่งก็คือห้าเอง เพราะฉะนั้นเราก็ เขียน shear force ขึ้นมาก่อนนะครับ หลักการเขียน shear ก็คือไงครับ แรง สี่สิบห้า ดันขึ้นถูกไหมมันดันขึ้น สี่สิบห้า ก็จริง แต่มันมีแรง สิบ ดันลง เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นไปแค่เท่าไหร่ครับ สามสิบห้า นั่นเองนะครับ มันก็ขึ้นไปแค่ สามสิบห้า ตันนะ อ่า แป๊บนึงครับ เขียนตรงใหม่ อันนี้ขีดขึ้นกันเลยครับ ขึ้นไป สามสิบห้า นะครับ ตรงนี้เท่ากับ สามสิบห้า จากนั้นเมื่อเดินต่อมาเห็นว่าโหลดยูนิฟอร์มห้าตันอ่าห้าตันต่อเมตรมันกดลงนะครับ พอมันเดินมาถึงตรงจุด C นะจุดจุด C อยู่ตรงกลางก็คือเดินมาห้าเมตรก็คือกดไปยี่สิบห้านะครับ เดิมมันมีอยู่สามสิบห้ามันกดไปยี่สิบห้ามันก็เหลือสิบนะฮะตรงนี้ก็จะเหลือสิบ อ่าเราก็จะ จากตรงนี้นะครับ กดมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสิบนะ เป็นสิบนะครับ ก็จะเหลืออยู่สิบ จากนั้นโหลดยี่สิบก็กดลงมา เดิมมันเป็นบวกสิบมันก็ติดลบไป สิบนั่นเองนะครับ ก็ก็ติดลบไปสิบอ่า มันก็จะลงข้างล่างนะครับ ติดลบไปสิบนะครับ จากนั้นก็เดินต่อไป เอ ห้า นี่ก็กดต่อนะกด เดินมากดห้าเมตรนะก็เป็นห้า ห้า ยี่สิบห้าเดิมมันติดมันติดลบไปสิบใช่ไหมตรงนี้ติดลบไปสิบนะครับ กดไปยี่สิบห้าก็ทำให้มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ลบสามสิบห้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลบสามสิบห้า นะครับก็ ก็จะเป็นลบสามสิบห้า จากนั้นโหลดสามสิบห้าก็ดันขึ้นก็ปิดที่ศูนย์พอดีนะครับเห็นไหมครับถ้าเราทำ shear ถูกเนี่ย โหลดจะปิดที่ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปิดที่ศูนย์แสดงว่าเราทำผิดต้องกลับไปเช็คนะครับว่าเราผิด ตรงจุดไหน จากนั้น เราก็มาเขียน bending moment diagram นะครับซึ่งการเขียนตรงนี้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับซึ่งก็จะ ง่ายนะง่าย เห็นว่าพื้นที่ใต้กราฟฝั่งบนนี้เป็นอะไรครับ เป็นบวกใช่ไหมครับก็พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไรฝั่งล่างก็เป็นลบ ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานนะครับคูณด้วยสูงคือห้าใช่ไหมครับอันนี้ก็ห้าเหมือนกันนะครับเพราะคานมากระทำที่กึ่งกลางคาน ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกก็คือสิบบวกสามสิบห้าก็เป็นสี่สิบห้านะพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คืออะไรครับ หนึ่งส่วนสองใช่ไหม หนึ่งส่วนสองนะครับคูณ ห้านะครับแล้วก็คูณกับสี่สิบห้า ซึ่งก็ได้อะไร อ่าซึ่งก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า พอดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ก็กระทำที่บริเวณกึ่งกลางคานตรงที่ shear เป็นศูนย์นะ shear เป็นศูนย์ตรงนี้มัน M จะ maximum นะครับ กราฟก็จะมีลักษณะเป็น เส้นโค้งแบบนี้นะครับลงมา ตรงนี้มากที่สุดนะครับอยู่ตรงที่ C ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย สิบสองจุดห้า หนึ่ง ร้อยสิบสองจุดห้า ครับ มีค่าเป็นบวกทั้งคู่ ตัวนี้ก็คือ bending moment diagram นะครับ หลังจากที่เราได้ bending moment diagram แล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้ ไปกระทำที่คานเสมือน เราถอดโหลดพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ เอาแค่ bending moment แต่เราต้องเอาไปหารด้วย อี ไอ ก่อน ถ้า อี ไอ ตลอดความยาวคานมันคงที่นะครับ ถ้า อี ไอ ตลอดความยาวคานมันคงที่ก็เอาค่าเนี้ยไปหารด้วย อี ไอ แต่ถ้ามันไม่คงที่เช่นช่วงแรกมันเป็น สอง อี ไอ เพราะฉะนั้นคานในช่วงแรกช่วง ศูนย์ถึงห้า เมตรเนี้ย ก็หารด้วย สอง อี ไอ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ ก็แล้วแต่เป็นช่วงนะ ถ้ามันยาว อี ไอ มีคุณสมบัติเป็น อี ไอ ตลอดก็หารด้วย อี ไอ เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้ไปทำที่ คานเสมือน support นี่จะเหมือนเดิมนะ จะไม่เอ่อจะไม่เปลี่ยนแปลงระหว่างคานจริงกับกับคานเสมือน เพราะฉะนั้นตัวโหลดที่เราจะเอาไปทำเนี่ย เราไม่ได้เอา point load ไม่ได้เอา uniform load ไปทำแล้ว เราจะเอาอะไรครับ เอา bending moment diagram หารด้วย อี ไอ ไปทำ ซึ่งมันก็จะได้เอ่อโทษนะครับ ก็ลบนี้ออก มันก็จะได้ลักษณะเป็น เส้นโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วตรงค่าบนสุดก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สองจุดห้า เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เราต้องเอาไปหารด้วย อี ไอ นะ ถ้าโจทย์ให้ค่า อี ไอ มาก็แทนเป็นตัวเลขก็แทนเข้าไปเลยนะครับ หารด้วย อี ไอ นะครับ ถ้าโจทย์เขาไม่ได้บอกก็ หารด้วย อี ไอ ก็ติดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อี ไอ คงที่หรือไม่ก็แบ่งอย่างอย่างละครึ่ง <coughs> ว่าช่วงไหน อี ไอ เท่ากับเท่าไหร่ก็แค่เอาไปหารนะครับ มันเท่ากับ สอง อี ไอ ก็หารด้วย สอง อี ไอ นะครับ มันก็ลดลงไปครึ่งหนึ่ง เพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือ เมื่อโหลด M เป็นบวกเนี่ยกระทำต่อคาน เพราะฉะนั้นทิศทางจะต้องพุ่งพุ่งชี้ใส่คานนะครับ ทิศทางจะต้องพุ่งลงใส่คาน แต่ถ้าเป็นลบก็คือพุ่งขึ้นใส่คานนั่นเองนะครับ ทิศทางของแรงนะเพราะฉะนั้นเมื่อแรงมีขนาดเป็นต่างๆเนี่ย เราก็เปลี่ยนไอ้แรงที่มันเป็นพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็น point load ซะ หลักการก็คือการหาพื้นที่ของมันนั่นเอง เราก็ไปดูว่าถ้ากราฟมีลักษณะเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะครับ พื้นที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่นะแน่นอนจุด C ที่เขาต้องการมันอยู่ตรงกลางนะฮะ เราจะต้อง ก็เหมือนกับมันสมมาตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ ไปหาในสูตรของพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็สูตรของพื้นที่ส่วนที่เป็นเส้นโค้งเคยสอนไปแล้วนะครับ ตำแหน่งของอ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะเป็น ตัวโค้งนะ ตัวโค้งก็หมายถึงว่าตัวหนึ่งตั้งฉากแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งตั้งฉากแบบนี้ ถ้าเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ มีลักษณะโค้งคว่ำลงแบบนี้นะก็คล้ายๆกันนะครับที่แต่มันกลับด้าน สมมติตัวนี้สูง h นะครับตัวนี้สูง h ตัวนี้ กว้าง b นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งจุด ซี จี นะครับ มันจะห่างจากด้านแกน x เนี่ยมาเป็นระยะ สามส่วนแปด b นะครับบางทีตรงนี้เราต้องจำนิดนึงนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ a เท่ากับ สองส่วนสามนะ บี เอช นะครับสองส่วนสาม บี เอช เพราะฉะนั้นในพวกนี้มันจะส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคผนวกนะ ที่เป็นหนังสือพวกกลศาสตร์พวกสเปงอะไรต่างๆก็ไปดูว่าตรงมีโค้งคว่ำแล้วก็โค้งหงายอะไรต่างๆนะฮะ ที่มันไม่ใช่รูปเป็นเส้นตรงนะ ถ้าเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะเราสิ่งที่เราต้องการคือพื้นที่ แล้วก็เปลี่ยนแค่พื้นที่ให้เป็น point load ครับตำแหน่งที่กระทำก็คือวัดจากตรงที่เป็นมุมฉากนะออกมาสามส่วนแปด b นะเมื่อ b คือความยาวนะครับในที่นี้ b ของเราก็คือห้านั่นเองนะครับ เพราะเราแบ่งครึ่งนะคิดด้านเดียวก็ได้เพราะว่ามัน symmetry นะเพราะโหลดฝั่งนี้ก็จะกระทำเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็จะกระทำเหมือนกัน ก็เปลี่ยนไอ้โหลดฝั่งนี้ให้เป็น point load นะตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรงกลางนะครับ แบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะห่างจากจุดนี้มาเท่าไหร่ครับ มันก็จะห่างจากจุดที่เป็นเป็นมุมฉากก็คือตรงกลางตรงนี้นะห่างออกไปข้างละเท่าไหร่ครับสามส่วนแปด b ก็คือสามส่วนแปดคูณด้วยห้านะครับสามส่วนแปดคูณด้วยห้านะเท่ากับเท่าไหร่สามส่วนแปดคูณห้า สามส่วนแปดคูณห้านะก็จะเท่ากับสิบห้าหารแปดก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ สิบห้าหารแปดก็จะได้ประมาณหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด เท่าไหร่ครับเดี๋ยวกดให้นี่แป๊บนึง สิบห้า แปดหนึ่งจุดแปดเจ็ดห้านะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้านะครับ เท่ากันทั้งทั้งทั้งสองด้านเลยนะครับอันนี้ตัวนี้ก็เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะทราบว่าตำแหน่ง support ห่างมาจากตรงนี้ ก็คือเอาห้าไปลบออกจาก หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามจุด หนึ่ง สองห้า ใช่ไหม สามจุดหนึ่งสองห้า โอเคนะครับ นี่เป็นจุด A นี่เป็นจุด B จากนั้นเราก็ทำไงครับเราก็หา reaction ใหม่นะเพราะสิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราต้องการที่โจทย์ถามคืออะไรครับ ก็คือ theta C ในคานจริงใช่ไหม ซึ่งมันก็คืออะไร ซึ่งมันก็คือแรงเฉือน ในคานเสมือนนั่นเอง เราต้องหา วี ซี ออกมา และเขาก็หา delta C เนี่ย ซึ่งก็คืออะไร ซึ่งก็คือโมเมนต์ที่จุด C นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัด section ที่จุด C มาแล้ววิเคราะห์หาแรงเฉือนกับ โมเมนต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราการที่เราจะหาพวกนี้ได้เราเราต้องหาอะไรก่อน reaction ก่อนใช่ไหมครับ เราก็ไปเขียนอะไร เราก็ไปเขียนอ่า เป็นอ่า free body diagram นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูใหม่นะครับ อ่าก็เขียนขึ้นมานะครับ เขียนตรงนี้ขึ้นมา เสร็จปั๊บเราทราบว่า load ตรงนี้มันคืออะไรนะ ของ A นะครับก็คือเท่าไหร่ครับ เมื่อสักครู่นี้ ก็คือสิ่งที่เราจะหาใช่ไหม แต่ตอนนี้เรารู้ load แล้ว load มันกระทำแค่ มีอยู่สองตัวใช่ไหม load ที่มันเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ แต่ เราแบ่งครึ่งไปแล้วนะครับ มันก็จะแปลรูปโค้งสองตัวเพราะเราเปลี่ยนมาเป็น ตัว point load แล้วนะมากระทำอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ มี load สองตัวกระทำตรงนี้ ซึ่งระยะห่างเราก็ทราบแล้วนะครับ ก็คือห่างจากจุดนี้มายัง point load ตรงนี้ ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามจุด หนึ่งสองห้า ใช่ไหม สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ แล้วก็ห่างจากตรงกลางออกไปข้างละเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า ใช่ไหม อันนี้ก็ห่างมาอันนี้ก็ห่างมา หนึ่ง จุด แปด เจ็ด ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็สมมติชื่อเข้าไป เอ วาย บี วาย นะครับ แล้วก็ใช้สมการสมดุล อันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ที่ลงมาพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ พื้นที่เมื่อสักครู่นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองส่วน สาม บี เอช ใช่ไหม ก็สองคูณห้านะครับ h ก็คือ ค่าอะไรครับ h นะก็คือหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม ความสูงในจุดนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง จุดห้า หารด้วย อี ไอ นะ หารด้วย อี ไอ ครับ เพราะแล้วก็พื้นที่หรือแรงหรือโหลดในจุดนี้ก็คือพื้นที่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็คือ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองส่วนสาม หาข้างเดียวก็ได้เพราะว่ามันเท่ากัน สอง สาม คูณ b b ก็คือความ ยาวมันฝั่งนี้ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือห้านะครับ หาก็คือคูณห้าแล้วก็คือคูณความสูง h ก็คือ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า หารด้วย อี ไอ ครับ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า หารด้วย อี ไอ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็น คูณหนึ่งหนึ่งสองจุดห้าหารด้วยสามนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ หารด้วย อี ไอ นะครับ จะเห็นว่า เอ วาย ได้เท่ากับ สามเจ็ดห้า หารด้วย อี ไอ บี วาย ก็ทำเดียวกันก็ใช้ sigma เอฟ วาย แต่จริงๆแล้วถ้าดูตามรูปนี้เห็นว่ามันเท่ากันมันแบ่งครึ่งนะเพราะฉะนั้น บี วาย ก็เท่ากับนี้ด้วยนะครับก็ลองไปหาดูเพราะว่ามันจะเท่ากันนั่นเอง เมื่อเราได้ เอ วาย กับ บี วาย ต่อไปเราไปทำไงครับ เราก็ใช้วิธีการตัด section เลยเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือ แรงเฉือนที่จุด C นะแรงแรงเฉือนที่จุด C กับ M ที่จุด C เราจะตัดทางซ้ายก็ได้ตัดทางขวาก็ได้นะครับ ทีนี้ผมผมตัดให้ดู ตัดทางซ้ายก็แล้วกันนะ ตัดมาอย่างนี้นะครับนี่เป็น load นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการนะตอนนี้ load ครึ่งหนึ่งถูกไหม ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสูงมาอย่างนี้นะ จุดนี้เป็น เอ วาย เอ วาย มีขนาดเท่ากับสามเจ็ดห้า หารด้วย อี ไอ นะครับ ตัวนี้ยาวห้าเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้พื้นที่เรารู้แล้วว่า point load ตัวนี้คืออะไร นะ point load ตัวนี้ก็คือ เท่าไหร่ครับก็คือสามเจ็ดห้าหารด้วย อี ไอ นั่นเองครับก็เท่ากัน เราหามาเป็นพื้นที่ คือสามเจ็ดห้าหารด้วย อี ไอ ตำแหน่งที่กระทำล่ะก็ห่างจากจุดที่เป็นมุมฉากเท่ากับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า ใช่ไหม หนึ่ง จุด แปด เจ็ด นะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า โอเคนะครับ เสร็จแล้วพอตัดปั๊บเนี่ย ตัดทางซ้ายนะครับแรงเฉือนลงเป็นบวก โมเมนต์ทวนนะครับโมเมนต์ทวนเป็นบวก ตัวนี้ก็จะได้ วี ซี นะครับพอตัด จุด C อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ซี ครับแล้วก็ใช้สมการสมดุลก็ได้ก็จะได้เป็นอ่า ฝั่งนี้ก็แล้วกัน ซิกมานะครับ F Y ก็ได้นะ เท่ากับศูนย์ครับ ให้แรงขึ้นหรือแรงลงก็ได้นะสมมติว่าผมให้แรงลงก็แล้วกันครับ ให้แรงลงเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น มีอะไรบ้างครับก็ดูเฉพาะแรงในทิศทางแกน y บี ซี อ่ามันก็มีแรงสอง สองตัวนี้นะครับ ซึ่งแรงสองนี้เห็นว่ามันทิศทางมันตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ อ่ามันก็ตัดกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น วี ซี ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ วี ซี ก็เท่ากับศูนย์นะครับแรงเฉือนเป็นศูนย์หมายหมายว่าไงหมายความว่าเซตา C เนี่ยเท่ากับศูนย์ ที่จุด C เซตา C เป็นศูนย์เซตา C เป็นศูนย์หมายถึงอะไรเราดูโครงสร้างจริงนะ ผมพาไปดูนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่อง elastic curve เนี่ยเราจะมองภาพออกเพราะฉะนั้นเวลาโครงสร้างมันเสียรูปเนี่ยครับมันจะแอนตัวมาอย่างนี้นะครับจุด C อยู่ตรงกลางนะจุด C อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น เซตาเป็นศูนย์นั่นก็คือจุด C เป็นจุดเปลี่ยน slope นั่นก็คืออ่า slope ตรงเนี้ย เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นตรงเป็นแนวนอนนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ลักษณะว่า มันลักษณะโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วจุด C อยู่ข้างล่างเนี่ยเส้นสัมผัสตรงนี้จะผ่านเป็นขนาดแน่นอนนะเพราะจึงทำให้เซตาที่ C เป็นศูนย์นั่นเอง อันนี้คือความหมายของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเซตาเท่ากับศูนย์เรเดียน ก็คือมันเป็นจุดครึ่งหนึ่งแอนตัวพอดีนะทีนี้เรามาดูตัวหนึ่งก็คือ โมเมนต์ที่ C นะแล้วก็ใช้ซิกมา M นะครับซิกมา M ที่ C หรือรอบอยู่ไหนก็ได้นะครับ รอบอยู่ C เท่ากับศูนย์นะครับ จะให้ทวนหรือตามก็ได้อะสมมติว่าผมให้ทวนเป็นบวก ก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เราไม่ต้องไปคูณกับตัวไหนนะครับ เพราะมันเป็นโมเมนต์ดัดอยู่แล้วนะ แล้วก็มีอะไรครับ มีแรงนี้มี สามเจ็ดห้า ตัวที่ใกล้นะจุด C หารด้วย อี ไอ นะคูณกับอะไรครับ ก็คูณกับระยะ อันนี้เห็นไหม หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นี้นะครับ หนึ่งจุดแปด เจ็ดห้า ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า แล้วก็ไปไปทำไมครับ แล้วก็แรงตัวที่ไกลก็คือสาม สามเจ็ดห้าเหมือนกัน หารด้วย อี ไอ นะ สามเจ็ดห้า หารด้วย อี ไอ คูณกับอะไรครับ ก็คูณกับระยะทั้งหมดนี้ก็คือห้านะ คูณกับห้า แล้วก็จับเท่ากับศูนย์ครับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายนะให้หมุนทวนเป็นบวก เอ็ม ซี เป็นไง เอ็ม ซี หมุนทวนก็เป็นบวก สามเจ็ดห้า หาร อี ไอ ตัวใกล้ก็หมุนทวนใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นบวกด้วย ส่วน สามจุดห้า ส่วน อี ไอ ตัวไกลหมุนตาม ตัวนี้ก็เป็นลบครับ ลบนะครับ เราก็จะได้อะไรมา ได้ เอ็ม ซี มานะครับ เราก็จะได้ เอ็ม ซี มา เอ็ม ซี ก็เท่ากับเท่าไหร่ก็ย้ายฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วก็ย้ายตรงนี้ไปลบออกนะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สามเจ็ดห้าคูณห้าลบ สามเจ็ดห้าคูณหนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า ก็ได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็ได้หนึ่งหนึ่ง เจ็ด สองได้หนึ่งเจ็ดสองหารด้วย อี ไอ นะครับ เป็นบวกใช่ไหมครับ ค่าเป็นบวก แสดงว่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวเดลต้าเราก็เท่ากับเท่าไหร่ เดลต้าที่ C ก็เท่ากับ ค่านี้แหละนะครับ ก็เท่ากับอันนี้เลยนะ ก็คือเท่ากับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหารด้วย อี ไอ แต่หน่วยของมันก็ก็แล้วแต่หน่วยของ อี ไอ ที่แทงเข้าไปนะส่วนใหญ่จะเป็นเซนเป็นมิลเป็นเมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่าเดลต้าเป็นบวกแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ามัน มันมันเป็นไงครับ มันเคลื่อนที่ลงนั่นเอง เพราะว่าเดลต้าจะบวกเมื่อมันเคลื่อนที่ลงตาม แนวแรง ครับ แรงมันกดลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเดลต้าจึงแอ่นลงมานะครับ อันนี้คือเดลต้า C ดีครับ นะครับ เป็นไงครับ พอมองภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้วิธี conjugate beam ในการวิเคราะห์หา เซตากับหา เดลต้าเนี่ยถ้าเราเข้าใจ concept เนี่ยง่ายมากนะครับ หลักสำคัญก็คือ เราเขียน bending moment diagram ให้ได้ แล้วเอาไปหาด้วย อี ไอ จากนั้นก็เอา M over อี ไอ มากระทำกับคานเสมือน แล้วเราก็ตัด section หา shear กับหา M ในจุดที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถือว่า ไม่น่าจะยากนะครับ ก็ ไม่ทราบว่ามีใครมีคำถามตรงจุดไหนอยากจะถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่ห้องประชุมอีกครั้งนะ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้ามีก็พิมพ์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องก็เหลือบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าลืมนะครับใน การสอบนะครับ ในการสอบก็สอบวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เก้าโมงเช้านะครับ วันเสาร์ เก้าโมงเช้าก็ให้พร้อมเพรียงกัน เพราะฉะนั้นผมก็พยายามช่วย เต็มที่นะครับ เพราะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ ทุกคนก็แล้วกันนะครับ ที่จะสามารถฝ่าด่านตรงนี้ไปได้ยังไงบ้างนะครับ หรือ ได้เกรดที่มันดีขึ้นนะครับ ก็ ขออวยพรนะครับ ให้ทุกคนโชคดีนะทำเกรดให้ดีมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เริ่มเรียนแต่บ่ายสองโมงมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งนะก็ถือว่าทุกคน ตั้งใจทำให้ดีนะครับโยชัยบอกว่าหาแนวข้อสอบให้หน่อยเอ็ดดี้นะครับ ก็หาเอ็ดดี้ก็ยังหาข้อสอบไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะหาแนวได้ยังไง เพราะอาจารย์สู้ก็ไปซุ่มออกออกข้อสอบอยู่ที่อื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ได้เสียสละเวลาเข้าเรียนจนกระทั่งตั้งแต่บ่ายสองโมงมาจนกระทั่งถึงทุ่มครึ่งในในเวลานี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ หาวิชาอื่นเพิ่มนะครับ ก็เข้าไปที่ e learning by ukrit dot com ก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีรายวิชาไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของ Strength เนื้อหาของเกร็ดความรู้ต่างๆนะเรื่องของ อาร์ ซี Design Concrete Bridge Design พวกนี้นะครับ ต้องการให้ผมติวเรื่องอะไรก็ไปติ๊กเลือกใน e learning by ukrit dot com ก็แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ